ดีครับทุกคน พามาจอบเบิ่งนกลักกินหมากหอยนะ เมื่อกี้ก็เห็นมาอยู่ เสียกละ ฉลาดขนาดทุกคน เห็นคนปั๊บนี่ลี้ปั๊บ ลี้ปั๊บเลย เป็น เห็นถามเพื่อนเมืองว่าเป็นนกกระปูดบ่ มาลักของกัน ลักคักลักแน่ทุกคน กินคักกินแน่ ใช่ล่ะ โอ้โห เขาหนีไวๆ เขาเห็นเฮาเขาก็หนีปั๊บเลยทุกคน พาเพื่อนๆ มาเบิ่ง เสียอีกแล้วทุกคน ถ้าเฮานั่งอยู่ไกลๆ นั่น เขาก็ลงมาปั๊บ ถ้าเฮามาไกลๆ เขาก็หายปั๊บเลย มาลักกินหมากหอยเชอรี่ผมหมด ผมก็เพิ่งเห็นเด้อ เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะ ไอ้นกกระปูดมาลักกินหอยเชอรี่ เฮ็ดจั่งใดน้อเขาถึงจะหนีเนาะ ป่าก็ฮกแฮงทุกคน มาถอนหญ้าก็ได้นิดเดียวเอง ถอนได้บ่หลาย ถอนได้บ่หลาย เดี๋ยวมื้อหลังสิออกมาถอนใหม่อีกแล้วทุกคน ถอนเขาโล่งๆ โปร่งๆ นะ ถ้าถอนได้ก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆ เขาก็ขึ้นมาใหม่อีกนะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ปลูกผักปลูกหยังนะทุกคน บ่ได้ปลูกผัก มีแต่มะระขี้นกนี่หลายแฮงทุกคน เห็นบ่ มันเต็มไปหมดแล้ว มะระขี้นกกับหมากบวบ หมากบวบก็ปลูกทีเดียวก็ได้กินหมดปีหมดชาติทุกคน เม็ดเขาหล่นลงมาก็ เขาก็ขึ้นมาใหม่ ก็กินอยู่ซี้หมดปีหมดชาติ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังจักเทื่อ ก็ถือว่าดีทุกคน ก็ถือว่าดีเนาะ เป็นพืชหมุนเวียนนะทุกคน บวบเขาก็ออกลูกไวๆ เขาขยายพันธุ์ของเขา แล้วก็มะระขี้นกนี่ก็สุดยอดของมนุษย์ที่ทุกคน มะระขี้นกเห็นบ่ทุกคน เต็มไปหมดเลย หน่วยเขาเต็มไปหมดเลย พอเขาสุกปั๊บเขาก็หล่นลง หล่นลง พอฤดูฝนหรือโดนน้ำโดนหยังเขาก็ขึ้นมาของเขาเองเต็มไปหมดนะ ก็จั่งบวบนั่นล่ะ บวบมันบ่ลูกบักใหญ่ทุกคน นั่นบ่ ก็มีเพื่อนบ้านก็มาขอพันธุ์ไปแล้วมื้อเช้าทุกคน มาขอไป ก็ให้เขาไปสี่ห้าลูกนะ ลูกแก่ๆ ให้เขาไป เขาไปปลูก เขาก็ไปปลูกขาย เฮาบ่ได้ขายหรอก เขาปลูกไว้กิน ยามเขาแก่เขาก็เม็ดเขาก็หล่นลง ฮอดฤดูฝนอย่างเงี้ย เขาป่งของเขาขึ้นเอง เดี๋ยวพาเพื่อนๆ มาเบิ่งไอ้ตัวนี้เด้อทุกคน บางคนอาจบ่เคยเห็นเด้อในตัวนี้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆ มาเบิ่ง มดแดงอะหลายๆ เด้อทุกคน อยู่ในนี่สวน มดแดงก็หลาย เดี๋ยวพาเพื่อนๆ มาเบิ่งตัวนี้เด้อ โอ้ หกแฮงเด้อนี่ พอฝนตกหญ้าเขาก็ป่งขึ้นมาทุกคน หญ้าเขาป่งขึ้นมาก็หกเนาะ ใส่ละ ผมมองมาไกลๆ เห็นอยู่ทุกคน แล้วผมจะให้เพื่อนๆ เบิ่ง ใส่ละ โอ้ บ่เห็นแล้วทุกคน หกแฮงโพด ว่าให้เพื่อนเบิ่ง มีแต่ฮังมดแดงเต็มเลยทุกคนอยู่นี่ ฮังมดแดงเขาเป็นแม่เป้งแม่หยังเต็มไปหมดนี่ทุกคนอยู่ในนี่ เขาก็อยู่ เพราะว่าคนข้างนอกก็มาเอาบ่ได้นะ ผมล็อกกุญแจไว้ นอกจากว่าผมออกมาสวนก็จะมีบางคนก็มาขออยู่ นี่ก็ต้นมะนาวต้นหนึ่งทุกคนนี่ ผมไปขอตอนนำเพื่อนบ้านเพิ่นมาก็มาปลูกไว้ ก็บ่งามหรอก หม่องนี้ค่อนข้างรกทุกคน ค่อนข้างรก เขาบ่ค่อยโดนแสงแดดปานใด เขาก็เลยบ่งามทุกคน ก็เลยบ่มีหน่วยมีหยังเนาะ บ่มีหน่วยจักหน่วยเลยทุกคน เขาอยู่ค่อนข้างรกเนาะ ซั่นก็รก คือมีหม่องนั้นละหม่องเดียวต้นเดียว ผมถ่ายเพื่อนๆ เบิ่งหม่องนั้นอยู่หม่องโล่งหม่องโปร่ง ก็ออกหน่วยออกหยังก็หลายอยู่ แต่ว่าต้นขนุนต้นหมากมี่ติ ก็ยังฮ่มอยู่ทุกคน แต่ต้นขนุนต้นหมากมี่ขยายพันธุ์ออกมานี่ แตกกิ่งแตกก้านออกไปมา จักเขาจะรอดบ่รอดก็บ่ฮู้ ก็ดีเนาะ บ่ได้ไปซื้อเขากินเนาะ อิหยังปลูกได้เฮาก็ปลูกไป ปลูกไป พอได้อยู่ได้กิน พอบ่ได้ซื้อเขา ใบกะพอก ใบกะเพรา ตะไคร้ ใบมะกรูด มีหมดแล้วอยู่ในนี้ทุกคน มันเป็นพื้นที่แคบๆ ก็เอาไว้กินนี่ละ บ่มีไผกินก็มีผมนี่ละ กินของผมผู้เดียว ต้นมะนาวทุกคน อันนี้ผมเอาเม็ดมาหว่านไว้ เขาก็เกิด เขาก็สวยงามของเขาเลยทุกคน รู้สึกว่าดีอยู่ ก็ดีไปซื้ออยู่ในตลาดตะเลียค่อนข้างแพง เฮาอยู่จั่งซี้ เฮามีที่ดินว่างเปล่า ถึงบ่ได้กว้างขวางหยังมากมายก็ไว้นี่ละ ไว้ปลูกอยู่ปลูกกิน วิถีชีวิตคนบ้านนอกเนาะ บ่ได้ร่ำได้รวยหยังคือเขา ก็เฮ็ดไปมาลงมาเลงพอปานนี้ล่ะทุกคน พอได้อยู่ได้กิน มื้อนี้ค่อนข้างครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ เบิ่งพยากรณ์อากาศเมื่อเช้ามันก็บอกว่า 36 บ่ 36 34 ก็ถือว่าบ่ได้ฮ้อนอิหยังเกินไปนะทุกคน ก็ถือว่าโอเค ค่อนข้างสบายเนาะ เพราะว่าเฮาเป็นมนุษย์ เฮาอยู่ใต้ฟ้าใต้ฝนก็แล้วแต่ฝนสิตกบ่ตกเนาะ เฮาไปกำหนดกฎกติกาหยังก็บ่ได้ดอก เฮาก็อยู่ไปพอปานนี้ละ ว่าคนเฮาวงจรชีวิตเนาะ เกิดแก่เจ็บตายเนาะ บ่มีหนี้มีสิน บ่เฮ็ดให้พ่อแม่เสียอกเสียใจ เฮาก็อยู่ไปพอปานนั้นละ มีหยังมันก็ออกมาสวนซี้ละ หมู่เขาก็ไปไฮ่ไปนาหมด ก็มีแต่ผมละอยู่มาลงมาเลง บางคนคือบางคลิปผมบอกเพื่อนๆ ไปว่า เอ้า บ่ายโมงยังบ่ทันได้กินข้าวเช้า จะอยู่ได้จั่งใด มันก็บ่ได้แม่นจั่งซั้นเด้ครับ เพราะว่าผมก็ อันนี้เด้อทุกคน ผมก็เป็นคนบ่มีเวียกมีงานอิหยังเนาะ ผมก็อยู่ไปมื้อๆ ของผมเนาะ ไฮ่นาผมก็บ่ได้เฮ็ด ไฮ่นาผมก็ให้น้องๆ เพิ่นเฮ็ดหมดเนาะ ผมก็อยู่โตคนเดียวของผมน่ะ อยู่ตามภาษาของผมเนาะ บางเทื่อ เอ้า บางคนก็เคยทักมาอยู่ เอ้า ยังเที่ยงบ่ได้กินข้าวเช้า เจ้าอยู่ได้จั่งใด บ่ายโมงเจ้ายังบ่ได้กินข้าวเช้าได้นะ มันเป็นจั่งซี้เด้อทุกคน เพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอิหยังเนาะ ผมก็อยู่ได้ตามภาษาของผมเนาะ ตามภาษาของผมอยู่ผู้เดียว บางเทื่อผมตื่นสายๆ ทุกคน ผมตื่นสายๆ ตื่นสายบ่แม่นว่าผมขี้คร้านดอก เอ้า ผมตื่นสายๆ ผมบ่ได้เฮ็ดงาน บ่คือผู้อื่นเขาเฮ็ดงานรับข้าราชการหยังเนาะ เขาก็ต้องตื่นแต่เช้า 6 โมงเช้าจั่งซี้ เขาก็ต้องไปเฮ็ดงานเฮ็ดการแล้ว เอ้ย 7 โมงเช้ากว่าๆ ก็ต้องไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ 6 โมงเช้าก็ต้องกินข้าวกินปลาแม่นบ่ ถ้าผมบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะทุกคน ผมบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บางเทื่อผมนอนดึกๆ นอนตี 3 ตี 4 จั่งซี้ทุกคน ข้าวเช้าก็ยังผมกินบ่ายโมงซี้ ข้าวเย็นผมไปกินพุ้นละทุ่ม 2 ทุ่ม เอ้ย ข้าวเที่ยงนะผมกินทุ่ม 2 ทุ่ม แล้วข้าวแลงผมไปกินตี 1 ตี 2 เอ้า แม่นบ่ล่ะทุกคน ตอนนี้ข้าวเช้าผมสิมากินหว่างบ่ายโมงบ่ายสองมันก็บ่ได้แตกต่างอิหยังเด้เนาะ เพราะว่าผมก็อยู่ง่ายๆสบายๆเนาะ บางคนโอ้ยอยู่ด้วยไม่ได้แล้วไปกินข้าวเช้าจั่งใดบ่ายโมงบ่ายสองมันบ่แม่นจั่งซั้นเด้ เพราะว่าผมเป็นคนบ่มีเวียกอีกอย่างผมก็บ่แม่นคนขี้คร้านผมก็อยู่ หาปูหาปลา มารดน้ำต้นไม้ไร่นาผมก็บ่ได้เฮ็ดผมก็บ่ได้ขี้คร้านแต่ผมบ่ได้เฮ็ดเด้ทุกคน ผมก็ให้น้องนุ่งเพิ่นเฮ็ดเนาะ ผมก็ให้น้องเพิ่นเฮ็ดเพิ่นขายได้เงินได้ทองก็ให้เพิ่นเอาไป ผมบ่ได้หยัง อารมณ์ดีเพิ่นก็สีข้าวสีปลาให้ผมผมอยากกินข้าวแปลกๆหยังผมก็ไปซื้อของผม ไปจั่งซั้นเด้บางคนก็บ่เข้าใจเนาะ ซี้ล่ะ คือผมเว้าอยู่นี่ก็ต่อจากคลิปที่แล้วตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วผมก็ยังบ่ได้กิน ก็บ่เป็นหยังเนาะคนเรามันก็อยู่เพราะว่าเราก็ ข้าวเช้าเรากินบ่ายโมงบ่ายสองข้าวเย็นเรากิน2 ทุ่ม3 ทุ่ม ข้าวแลงเราก็กินตีสองตีสามเพราะว่าเราบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกหยังเราบ่แม่นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองบ่แม่นเจ้านงเจ้านายต้องตื่นแต่เช้า8 โมงต้องไปเฮ็ดงาน6 โมงเช้าต้องเฮ็ดกับข้าวแม่นบ่ล่ะ7 โมงเช้าต้องแต่งตัวไปเฮ็ดงานเพราะว่าเราก็ เว้าความจริงเนาะบ่ได้โกหก เอาอยากไปโกหกอิหยังเนาะก็บ่ได้โกหกก็เว้าแค่ความจริงจนก็คือจนลำบากคือลำบากเนาะ ก็ถือว่าบ่ได้ลำบากอิหยังนะก็อยู่โตผู้เดียวก็อยู่ง่อมๆแง้มๆไปเนี่ยมื้อนี้ก็ออกมาสวนก็มาเจอปุไอ้โจทย์ใหญ่เนาะคือจั่งถ่ายให้คลิปเพื่อนๆไปเบิ่งไอ้คลิปเก่าล่ะปวกก็เข้าบ้านเนาะแล้วก็มาเจอไอ้ นกปีกสีแดงๆทุกคนนกปีกสีแดงๆตาเขาสีแดงเขามาขโมยหอยเชอรี่ข่อยเนาะ เขามาขโมยหอยเชอรี่ข่อยโอ้ตอนแรกก็นึกว่าแต่ งูบ่อิหยังบ่ แต่ว่างูเพราะว่าเจ้าของเห็นงูแล่นอยู่ในนี่เรื่อยนะทุกคน เห็นงูส่วนมากเห็นงูสิงเนาะทุกคนเห็นงูสิงโตขนาดนิ้วโป้มือนี่ล่ะทุกเอ้ยนิ้วโป้ขาทุกคนโตเขาก็มาเม็ดกว่าๆเอ้ยงูมันลงไปในบ่อไหนบ่อก็บักสูงนึงนะทุกคนถ้าลงไปมันก็ขึ้นมาได้เนาะ เอาไปเอามาบ่แม่นเป็นนกโตสีแดงๆทุกคนตาเขาสีแดง น่าจะเป็นนกกระปูดด้วยทุกคนนกสายพันธุ์นี่ก็เอิ้นเนาะเห็นแล้วมื้อนี้เห็นจะๆเต็มๆเลยทุกคนเห็นจะๆเต็มๆเลยเป็นผมว่าเขาเป็นนกกระปูดแท้แน่นอนล่ะที่เขาเอิ้นชื่อตามวิทยาศาสตร์เนาะ มาขโมยหมักหอยเชอรี่ก็ไปกินกบข่อยก็มาปล่อยไว้3ตัวก็หายหมดเลยหรือว่าเขามุดอยู่ในน้ำถ้ามุดอยู่ในน้ำคือบ่โผล่ขึ้นจักเทื่อล่ะ ถ้าคิดว่ากบก็อาจสิหายเขาจะอาจจะจับไปกินนะทุกคน แต่ว่าคิดว่าปลาไหลผมมาปล่อยไว้12ตัวให้เพื่อนๆได้เบิ่งก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆได้เบิ่งคลิปเก่าๆผมคงจะเห็นมั้งเพราะว่าผมเคยเอาปลาไหลมาปล่อยไว้12ตัวตัวน้อยๆซ้ำเส้นด้ายทุกคน <coughs> ส่ำก้านมะพร้าวนี่ล่ะ ก็บ่แม่นเส้นด้ายส่ำก้านมะพร้าว ปกติผมเคยปล่อยไว้แต่ใดแต่ไร เขาจะรอดตลอด แล้วเขาก็จะโตใหญ่เด้อทุกคน อีกอย่างแบบมีแมลงมีหยังบินมาตกลงในบ่อ เขาจะกินของเขาเอง เป็นไอ้หยังสัตว์หมุนเวียนนะทุกคน เขาหมุนเวียน เขาปรับตัวของเขาเองได้นะ เขาปรับตัวของเขาเองได้ คล้ายๆ กับผมบอกเพื่อนๆ ไปคือคลิปเก่าๆ นั่นล่ะ ผมบอกเพื่อนๆ ไปก่อนหน้านี้ ผมก็มาถ่ายน้ำบ่อเนาะ ถ่ายหอยเชอรี่ เพราะหอยเชอรี่เขาค่อนข้างสกปรกเด้เพื่อนๆ เขาค่อนข้างสกปรกเนาะ ก็บ่ได้สกปรกเด้อทุกคน เขาค่อนข้างกินหลาย กินพวกพืชพวกผักเนาะ เขาก็เอาหญ้าเอาหยังมากิน แต่ปกติ 4 มื้อผมออกมาเทื่อหนึ่งนะทุกคน ผมจะดึงหญ้า หญ้าสกปรกอยู่แถวนี้ทุกคน ผมจะดึงหญ้าดึงหยังออกมาโยนโยนโยนให้เขากินเนาะ พอเขากินออกมา เขาก็ขับถ่ายออกมาจะเป็นน้ำเสีย เมื่อน้ำเสียก็จะเป็นน้ำเขียวน้ำดำเนาะ เป็นน้ำเขียวน้ำดำ ทีนี้อีก 4 มื้อผมจะปล่อยน้ำไว้เทื่อหนึ่ง ผมจะปล่อยจั่งซั้น ปล่อยถิ่ม ปล่อยไปปล่อยมามันก็สู้ค่าไฟบ่ไหว เพราะว่าน้ำเราก็ต้องใช้ไฟเนาะทุกคน เอาไปเอามามีชุดหนึ่งก็บ่แม่นผมบ่ได้ลืมเนาะทุกคน ผมก็บ่ได้เสียดายค่าไฟดอกทุกคน มีชุดหนึ่งผมลืมไปเนาะ ช่วงก่อนจะฤดูฝนนะทุกคน ฝนก็เริ่มตกมาแน่ ฟ้าก็แลบแน่เนาะ ผมบ่ได้ออกมา ก็บ่ได้ออกมาเทื่อสองเทื่อก็ตกเบ็ดเสร็จแล้วก็เป็นเดือนเนาะ ออกมาปลาดุกที่ผมไปซื้อมา ซื้อมาแต่ตลาดตอนนั้นเท่าใด 140 บาทเนาะทุกคน ผมซื้อปลาดุกมา 140 บาท โลละ 80 อุ้ย 8 8 ซึ่ง 16 เนาะ ผมซื้อมา 140 บาท ผมบ่ได้ซื้อ 2 กิโลดอก ผมซื้ออีกกิโลกว่าๆ 140 บาท ออกมาปลาดุกตายนะทุกคน ปลาดุกตายเน่าหมดเลยทุกคน ปลาดุกตายเน่าหมดเลย ผมหลังจากนั้น มันเกี่ยวกับหยัง เฮาเคยออกมาปล่อยน้ำ ทีนี้เฮาบ่ได้ปล่อยน้ำ หรือเป็นเพราะหยัง ผมก็เลยตัดสินใจ อีกอย่างผมก็บ่ค่อยได้ออกมานำเนาะทุกคน ผมก็เลยอันนี้ ตัดสินใจบ่ปล่อยน้ำเสียถิ่มเนาะทุกคน ให้เขาระบบนิเวศเขาบริหารจัดการของเขาเอง หลังจากนั้นก็บ่เห็นว่าเขาตายจักเทื่อเด้ทุกคน หรือว่าเขาตายเน่าอยู่ข้างล่างบ่ทุกคน คิดว่ายังอยู่นะ บ่ตายเน่านะทุกคน ผมเห็นว่าเขาปรับตัวเข้ากับระบบนิเวศได้ทุกคน คือหอยเชอรี่ทุกคน ปล่อยน้ำ 4 มื้อปล่อยน้ำ ปล่อยก็ อ้าว เขากินพวกวัชพืชเนาะ เฮาดึงหญ้าดึงหยังมาให้เขากิน กินเขาก็เขียวอึงลึงอึงลึงอยู่ ออกมาเมื่อใดก็ได้ พอหลังๆ นี่ บ่ได้ปล่อยน้ำเขาก็บ่ตายเด้ทุกคน เพราะเฮาปล่อยน้ำทุก 4 มื้อ 4 มื้อปั๊บ พอเฮาลืมปล่อยเนี่ยเขาก็ตาย หอยก็ตาย ปลาก็ตาย ตัดสินใจเลยบ่ปล่อย บ่ปล่อยดีกว่า เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเป็นธุรกิจเนาะทุกคน เฮาเฮ็ดแค่ไว้กินไว้หยังไว้ดูแลหยังล่ะ เฮาก็พยายามทดลองนำว่าการเป็นอยู่ของเขาอยู่จั่งใดไปจั่งใดเนาะ เขาก็ปรับตัวของเขาได้ทุกคน เขาปรับตัวเข้ากับระบบนิเวศของเขาได้ดีอยู่ ก็ถือว่าดี ถือว่าโอเค ออกมารอบนี้บ่เห็นปลาก็บ่ตาย แต่ว่ากบก็บ่เห็นมุดหัวขึ้นมา <laughs> กบก็บ่เห็นมุดหัวขึ้นมา ปลาดุกก็บ่เห็นจักโตทุกคน แสดงว่ากบอาจจะตายเด้อทุกคน ถ้าตายก็คือบ่ได้ตายในน้ำดอก จะเป็นนกล่ะจับไปกินทุกคน มีนกโตปีกสีแดงๆ ตาเขาสีแดงๆ ทุกคน จะเป็นนกจับไปกิน แต่หอยเชอรี่ก็เห็นเลย เห็นเต็มๆ ตาเลย คนบ่ได้ถ่ายให้เพื่อน เขาฉลาดแฮงทุกคน เมื่อกี้ถ่ายไป ผมจะพาเพื่อนๆ ไปเบิ่ง เขาก็หลบไวๆ ทุกคน เขาบ่ให้เฮาถ่ายรูปเลยทุกคน เป็นนกโตสีแดงๆ ตาเขาสีแดงๆ หางยาวๆ นิดนึง ข้อยถามเพื่อนรุ่นพี่เบิ่งแล้วเมื่อกี้ เขาว่าเขาเอิ้นนกกระปูดเด้อแนวนี้ว่า เอ้า มันบ่เก่งคักเก่งแน่ มาขโมยหอยเชอรี่เฮาไปกิน โอ้ เขาบ่ได้สงสารนะนกก็ได้ แปลกแท้ๆ ตอนแรกก็ว่าแต่นกพิราบ แล้วนกพิราบโหดเนาะ ยามไปหว่านข้าวหว่านปลา ไปจ้างคนไถนา ไปจ้างคนปั่น ไอ้อิหยังเนี่ย ไปปั่นไฮ่ปั่นนา เฮาไปหว่านข้าวเรียบร้อย เขาก็ไปขโมยกิน อันใดที่เขากินบ่หมด แม่นบ่ทุกคน อันใดที่เขากินบ่หมด พอข้าวจะแตกรวงขึ้นมา เขาก็ไปกินข้าวใกล้จะสุกของเฮาอีก อันนั้นเป็นนกพิราบ ค่าปุ๋ยค่ายาค่าอิหยังเขาก็บ่ได้ซ่อยเฮาจักบาท บางเทื่อก็แปลก ความฉลาดของเขาก็โอเคอยู่ เขาฉลาดเขาก็ปรับตัวได้กับระบบนิเวศอีหยังหลายหลายหลายอย่าง ถ้าผมเว้าผิดเว้าพลาดจั่งใดขอโทษขออภัยเด้อ ซั่นมื้อนี้แค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับผม